ค่ะ JK โนแนะนำบ้านพร้อมที่ดินทำเลค้าขายนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ อยู่ในตำบลทับหลวง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้าน มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ขนาดเนื้อที่ 112 ตารางวาค่ะ ราคาเหมาแปลง 1,100,000 บาท ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง มีโรงจอดรถนะคะ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายค่ะ เช่น อยู่ใกล้ตลาดนัด อยู่ใกล้วัดสำโรง อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ธนาคารต่างๆนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี เขตอำเภอหนองหญ้าไซ ท่านสามารถเข้าไปชมพื้นที่กันได้ค่ะ ติดต่อโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ